สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำซี่โครงหมูอบกันนะคะ นุชจะใช้ซี่โครงแถวๆชายโครงนะคะ เนื้อจะเยอะนิดนึง ถ้าเป็นซี่โครงที่เป็นซี่ๆเลยเนื้อเขาก็จะน้อยนะคะ ก่อนอื่นนุชก็เอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็มาตัดแต่งไขมันส่วนเกินออกนะคะ แล้วนุชก็จะบ้างด้านหลังนะ เอามีดกรีดกรีดเพื่อที่จะให้เพิ่มพื้นที่ให้กับน้ำซอสเนาะ เดี๋ยวน้ำซอสมันก็จะเกาะเกาะส่วนที่เราบ้างเยอะ ทำให้เวลาที่เรารับประทานจะมีรสชาติเข้มข้นขึ้น หลังจากนั้นนุชมาตัดให้เป็น เอ่อ เป็น เป็น เป็นชิ้นนะ เป็นชิ้นไข่ชิ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรส ใช้สามเกลอนะคะ ซีอิ๊วขาวนุชใส่หนึ่งช้อนโต๊ะก่อน น้ำมันหอยนุชใช้สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลปี๊บใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะ จากนั้นขยำให้เข้ากัน เอ่อ เรื่องส่วนผสมนะ ใครจะขยำก่อนก็ได้นะ ขยำให้น้ำตาลกับซอสเข้ากันก่อน แล้วค่อยเอามาหมักหมูก็ได้นะ หลังจากนั้นพักไว้ สามสิบ นาทีหรือแช่ตู้เย็นค้างคืนยิ่งดีนะคะ สูตรนี้นะ ใครๆก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องมีเตาอบนะ แล้วก็ใช้เตาแก๊ส ใช้กระทะไฟฟ้า เตาไฟฟ้า หม้อหุงข้าวได้ทั้งหมดเลยนะ นุชไม่ได้ปรุงสุกทั้งหมดนะ อีกส่วนหนึ่งนุชแช่ตู้เย็นไว้ เราก็ใส่น้ำไปประมาณ อ่า ให้ท่วมชิ้นหมูนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำ ตั้งไปเรื่อยๆจนน้ำงวดเนาะ รสชาติเราสามารถชิมได้นะ เราต้องการรสไหนสามารถปรุงเพิ่มได้เลย พอน้ำงวดเนี่ยเราต้องกลับบ่อยๆนะคะ เพราะว่าชิ้นไหนที่อยู่ ติดด้าน ด้านติดกระทะเขาจะไหม้เร็ว เราก็จะกลับ กลับพลิกกลับไปกลับมา แล้วก็เพื่อให้น้ำซอสเนี่ย เข้าในชิ้นหมูเนี่ย เราสามารถเอามีดบ้างเพิ่มหรือว่าจะเอาช้อนส้อมจิ้มก็ได้นะ เราก็พลิกกลับไปกลับมาจนน้ำซอสแห้งนะคะ นุชลืมบอกนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หมูนุ่มมากๆเนี่ย ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ จนน้ำเขาแห้งค่ะ หลังจากนั้นจะเสิร์ฟนะน้ำซอสที่อยู่ก้นกระทะ เราเก็บมาให้หมดนะ เพราะรสชาติที่อร่อยจะอยู่ตรงนั้น ก็จบกันไปแล้วเนาะ ซี่โครงหมูอบที่ไม่ต้องง้อเตาอบ ใครๆก็ทำได้ มีเครื่องครัวแบบไหนก็สามารถทำได้เหมือนกัน การกดหัวใจ การกดคอมเมนต์ และกดแชร์ สามารถเพิ่มค่ามองเห็นให้กับช่องคุณได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ